สวัสดีครับ วันนี้ OK Watch จะมาแนะนำการใช้งานนาฬิการุ่น T ยี่สิบ S นะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็จะมีกล้องหน้านะครับ ตัวเมนูนะครับก็จะมีวิดีโอคอลนะครับ สามารถวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชันกับผู้ปกครองนะครับ เมนูติดต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายชื่อนะครับ ต้องเมมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ก็จะมีกล้องในการเองได้นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์นะครับ สามารถใช้กดนะครับ เหมือนมือถือนะครับ แชทนะครับก็จะเป็นการส่งข้อความนะครับ ระหว่างแอปพลิเคชันผู้ปกครอง คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ด้านหลังนะครับ น้องอาจจะใส่แล้วมีการโดนน้ำหรือว่าลอกออกนะครับ ไม่ชัดตัวนี้นะครับ ก็จะมีรหัสลงทะเบียนให้นะครับสามจะเหมือนตัวด้านหลังนะครับ สามารถใช้สแกนได้เหมือนกันนะครับ แกลเลอรี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราถ่ายรูปนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวนาฬิกานะครับ มีปริมาณแสงสว่างนะครับ มีภาษานะครับ มีปุ่มเปิดปิด แล้วก็จะมีเวอร์ชันของเครื่อง เวลาออกจากโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ครับวางนะครับ มีคณิตศาสตร์ตัวนี้คือจะเป็นเกมบวกเลขนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ต้องผ่านแอปพลิเคชัน ในการจับเวลานะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ ตัวหน้าหน้าปัดนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้นะครับ โดยการกดค้างไว้นะครับนะครับสมมติเราเลือกรูปแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนรูปแบบนะครับครับถ้าติดปัญหาการใช้งานขั้นตอนไหนนะครับ สามารถสอบถามช่องทางบริการหลังการขายได้นะครับ ขอบคุณครับ